เฮ้ย รอบนี้ skin ซองยาวมาดีนะครับเนี่ย ค่าสถานะคือลั่นสอง reload หนึ่ง ลบเคลื่อนที่หนึ่ง ถือว่าดีเลยอ่ะ ยิงรัว reload ไวนะครับ นานๆทีจะมีของดีมาอยู่ในตู้ แปดทีสักทีหนึ่ง skin เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Dark Rose Lurker ครับ แสงไฟที่ส่องสว่างท่ามกลางสุสาน อ๋อ เป็นแบบกุหลาบส่องแสงใช่ไหมกุหลาบ dark นี่ไง ตรงนี้น่าจะเป็นดอกกุหลาบแล้วก็มีกลีบโปรยปลายไปมานะครับเป็น skin ที่ดีนะฮะ เพราะว่าได้ทั้งลั่น ได้ทั้ง reload และที่สำคัญเลยก็คือมาอยู่ในตู้ แปดทีอีกด้วยนะ นี่ถือลูกซองยิงรัวเปลี่ยนแม็กไวนะครับ อันนี้เป็นของรางวัลใหญ่ ส่วนของรางวัลรองเนี่ยมี สองชิ้นอีกต่างหาก มี skin พลาสมานะ damage หนึ่ง แม่นหนึ่ง ลบเคลื่อนที่ อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ คิดซะว่าเป็นปืนแถม แล้วก็ skin รถจี๊ปเฮ้ย รถจี๊ป สีสันสวยนะ Holy Swagger โฉบเฉี่ยวทุกสีสันอ่ะถือว่าแจ่มนะครับ skin นี้ใช้ได้เลย ก็มาลุยกันเลย วันนี้ยังไงก็ต้องเอานะครับ เพราะว่าล่าสองเนี่ยมันเป็น skin ที่ผมชอบนะ เลือกของที่ไม่ต้องการออกสองชิ้น เลือกอาหารหมากับผลึกละกัน กดยืนยันกดตกลงไปครับ เริ่มหมุนเก้าเพชร มาป้าบที่หนึ่งป้าบ เฮ้ย โอ้ตกใจนึกว่าได้ลูกซอง ได้พลาสมาเฉยเก้าเพชรนะ ต่อไปสิบเก้าครับ มาสามเก้า หกเก้า เก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า มาแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรได้ skin ซองยาว ก็เหมาตู้เหมือนเดิมมาแหละ จริงๆก็ไม่ต้องดีใจก็ได้นะ คิดว่าออกก่อนที่ไหนได้ ออกชิ้นสุดท้ายเหมือนเดิมมาดูค่าสถานะของเจ้าปืนนี้กันนะครับ ค่าสถานะของเขาก็คือเป็นสายยิงลั่นนะ ลั่นสอง reload หนึ่ง ลบเคลื่อนที่ มันจะเหมือนกับอันนี้เป๊ะเลยครับ เนี่ย ลั่นสอง reload หนึ่ง แต่อันนี้ลบ magazine นะ ซองแดง อีโว นะครับ เนี่ย เหมือนกันเป๊ะ แค่อันเก่าลบ magazine ส่วนอันใหม่ลบเคลื่อนที่นะ เทียบเฉพาะสองอันนี้ ถ้าเกิดถามว่าอันไหนดีกว่ากันหรอ ผมว่าลบความเร็วเคลื่อนที่ดีกว่านะครับเพราะว่าความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเราถือ skin ลูกซองอันเนี้ยวิ่งเป็นระยะทาง ห้าสิบ เมตรขึ้นไป มันถึงจะเห็นว่ามันช้าลงนะครับ ซึ่งในการเล่นจริงไม่มีใครถือลูกซองวิ่งนานขนาดนั้นอยู่แล้ว เราก็สับหมัดสับมีดวิ่งอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นสองอันนี้ผมเลือกอันใหม่นะ อันใหม่ดีกว่าหรือถ้าเอาไปเทียบกับเจ้า skin ไอปืนปลาดุกอันนี้ มันก็เป็นสายลั่นเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้มันลั่นสอง damage แล้วก็ลบความเร็ว reload คือไม่ดีตรงลบ reload เนี่ยแหละ อันนี้เป็นปืนที่เสียดายตังค์มากนะ สุ่มมาแล้วไม่ได้ใช้เลย มังกรเขียวเสียวเสมอ แล้วก็อันนี้เอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้นะครับ นี่ ก็โอเค ไม่แพงมาก และก็ได้ค่าสถานะเทียบเข้ากับซองแดง อีโว อันเก่าด้วยนะฮะ สรุปรวมค่าเสียหายในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมดูได้จากบนหน้าจอนี้เลยนะฮะว่าโดนไปเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดูการเล่นจริงกันนะครับ ซองยาวลั่นสอง วันนี้ผมใส่ตัวละครลูน่าไปด้วยนะ บวกยิงลั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าลูน่าบวกกับซองลั่นสอง แล้วก็อัปเกรดขึ้นเลเวลสามใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันจะโหดขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ และดูหน้าตัวละคร <laughs> หน้ากากอะไรครับเนี่ย หัวก็ส้มลิ้นก็ห้อย หน้าตาแอบคล้ายๆไอ้เคโทสเหมือนกันนะ มีความเหมือนอยู่นิดนึง มาครับเกมที่หนึ่ง มีศัตรูวิ่งผ่านด้านหน้าเราไปคนหนึ่ง เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ ดูทรงแล้วน่าจะวิ่งไปเข้าห้องน้ำแน่ๆ น่าจะไม่ไหววิ่งซะไวเชียว เก็บ airdrop ก่อน อุ๊ย คาตานะ คาตานะ Rampage คลิปที่แล้วยังไม่ได้ใส่เล่นให้ดูนะ ประเดิมกันคลิปนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะโชว์วิชา เฮ้ย มาไงวัยรุ่น ประชิดตัวอย่างนั้นเหรอ เป็นไงล่ะ วิชาปราณวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งไม่ต้องคาน เดี๋ยวผมจะโชว์ดาบที่สองให้ดู กระบวนท่าที่สองแรมเพจไล่ลำ ถ้าฟันคาตานะมันเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ เวลากดฟันนี่มันพุ่งเข้าไปช่องเช้งช่องเช้งเฮ้ย ผมจะโชว์กระบวนท่าที่สาม คาตานะดึงหัวเออ โอ้ สภาพ จะเอาดาบไปฟันเขาโดนเขายิงแตก สวยเพื่อน thank you นะสมศรี สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองป่ะนี่ ถ้าฟันเวอร์ชันนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะฟันเป็นชุดเลย แล้วก็พุ่งเข้าไปหาศัตรูด้วย มันดูแบบน่าใช้น่ากดมากกว่าถ้าคาตานะอันเก่านะ อันเก่ามันจะยืนฟันแบบธรรมดา อันนี้คือฟันไปพุ่งไป นึกว่าเล่นเกมเก็บเวล มาได้มาแล้วนะครับ skin ลูกซองยาว patch นี้ต้องยอมเขาจริงๆนะ ซองยาวโหดมาก แล้วก็ยิงอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ยิงอัปเกรดสิ อัปเกรดปืนได้ด้วย นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับและนี่ก็คือ skin ใหม่ซองยาวกุหลาบแห่งความมืด เป็น skin ที่ออกแนวสวยเรียบง่ายนะฮะ สังเกตว่าเอฟเฟกต์เนี่ยน้อยมากเลยนะบนตัวปืน ข้อดีก็คือปืนที่มีเอฟเฟกต์ในลักษณะเนี้ยมันจะกระชับแล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยเวลาเราเล่นเกมนะครับ
Okay.
บางทีเราไปใช้ skin ที่มันอลังการอย่างเงี้ย แต่เวลายิงมันมาบังมุมบังการยิงของเราบังเป้าไม่เห็นศัตรูมันก็เป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะฮะเพราะฉะนั้น skin ประมาณนี้ผมว่าดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องสวยเยอะเน้นความสามารถแทน มาลุยกันครับ ซองยาวกับ skill ลูน่าเดี๋ยวผมจะโชว์วิชา ปั๊ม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 มาเป็นไงรัวจัด เอ้าเพื่อน เพื่อนนั่งคุยกับกำแพงซะแล้ว sorry นะจ๊ะมันดึงไม่ได้ไอตัวนี้ก็กำลังเข้ามายิงเดี๋ยวเราแก้แค้นให้นะเพื่อน ขวามาหนึ่ง ปั๊มปั๊มปั๊ม เป็นไง อย่างรัว วิเดียวล่วงอะบอกเลย เล็กหนึ่ง หลังไอวอล ปั๊มปั๊ม
I'm double oh seven in the Maybach. K L L Superman in my spaceship. They don't wanna see me shine and they hate that. They don't wanna see me shine and they hate that. I'm double oh seven in the Maybach.
โคตรแรงคุณผู้ชม แรงแล้วก็ผสมกับรัวด้วยนะครับ คือความสามารถมันก็ลั่นสองอยู่แล้ว พอเราใส่ skill ลูน่าเข้าไปอีกเนี่ย มันก็บวกความรัวขึ้นไปนะครับ และเดี๋ยวพอเราอัปเกรดขึ้นเนี่ย มันจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีก patch นี้บอกเลยซองยาวยังไงมาแน่นอน ซองควงสู้ลำบากนะ ถ้าเกิดว่าเจอกันในระยะประชิด ผมว่ายังไงซองยาวก็ชนะนะครับ และดูหน้าตัวละคร หนูสวยไหมคะ ยิงจนลิ้นห้อยแล้วเนี่ย นี่ให้ดูซองยาวเวลาสะพายหลัง จะเห็นว่ามันแบบมินิมอลนะ มันสวยแบบพอดีพอดี ไม่รกรุงรังนะครับ ถือว่าโอเค ค่าสถานะก็ดีด้วย ตอนนี้ก็ยกให้เป็น skin ซองยาวที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ ใครที่ยังไม่มีมี skin นี้ติดไว้หน่อยก็ได้นะ แต่ถ้าใครมีซอง อีโว สีแดงอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องสุ่ม skin นี้นะครับ ใช้งานจริงอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่
First blood.
เพื่อนวิ่งไปเปิดแล้วหนึ่ง เฮ้ย หลังเข้า อยู่นี่หมดเลยเพื่อน สามคน Fire in the hole วิไม่เตก Help me please ปั๊มปั๊มสวนมาดิ อาจจะปะเฮ้ย ยกหลบ ปั๊ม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  ล่วงเฉย เมื่อกี้ยิงพลาดนะ นัดแรกไม่โดน แต่ปรากฏว่าโดนนัดหลังแตก แรงจัดอ่ะ เดี๋ยวสองคน ทิศนี้ปะ อาจารย์เอ๋ปั๊มปั๊มปั๊ม ลาก่อยนะโทมัส เกาะเกอะกระจุยหมดอะ โดนจ่อระยะเผาขน แรงจริงนะครับ โดนแค่แบบสะเก็ดประมาณสองดอกร่วง แต่ถ้าช่วง late game ถ้ามันต้องเจอกับเกาะสี่เนี่ย ก็อาจจะต้องจ่อๆเน้นๆหน่อยนะฮะ ติดเล่นไม่ได้ เออไหนขอดูคำอธิบายซองยาวเวลสามหน่อยซิ มันบวกอะไร เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เพิ่มระยะหวังผลและความนิ่งของปืน อ๋อ พออัพเต็มเวลสามมันเพิ่มระยะยิงกับความนิ่งครับ งั้นก็แปลว่า skin ที่ผมเลือกใช้เนี่ยมันมาถูกทางแล้วนะ เราเล่น skin ที่มันบวกพวกลั่นหรือบวกพวกแรง แล้วเราก็มาอัพขึ้นเลเวลสาม มันจะได้ความนิ่งกับระยะที่เพิ่มขึ้นนะครับ
Okay.
ก็เรียกได้ว่าความสามารถนี่บวกรอบด้านเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นใครจะเล่นซองยาวอัปเกรด ผมก็เชียร์ให้ไปทางบวกลั่น หรือไม่ก็บวกแรงนะครับ มันจะได้ไม่ทับซ้อนกับการอัปเกรดขึ้นเวลสาม ปั๊มปั๊ม <laughs> สองนัดล่วงกลางอากาศ เนี่ยยังยิงไม่เต็มนะคุณผู้ชม เมื่อกี้เขากระโดด ขอแค่สองนัดแบบถากๆอ่ะ โอ้ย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  ไกลไป ไม่ไหว หาเหลี่ยมก่อน ไกลขนาดนี้ ยิงไม่ถึง มีแต่ซองยาว หรือจะเล่นซองยาวร้อยเมตรอ่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ ตอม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  <laughs> damage เหมือนมดกัดอ่ะ ตอมตอม ดอกละสิบเจ็ด ตอม ไอคนนี้น่าจะบอทนะ วิ่งเออเออเฮ้ย
Double kill.
เอา
Triple kill.
โอ้ แตกเฉย ติดเล่นไง จะชนะอยู่แล้ว โดนตีตื้นซะงั้น ทีมนู้นเหมือนกดออกไปคนหนึ่งนะครับ เดินเออเออนิสัยไม่ดีอะเราทำไมไม่เล่นให้จบเกม กดออกเฉย มาเอาใหม่นะครับ สามหนึ่ง ยังถือว่านำอยู่ แต่ไม่ใช่โดนตีตื้นกลายเป็น สี่สาม นะ แพ้ทีนี่เขินเลยนะ แล้วทำไมทีมผมเขาไม่ออกจากฐานเลยครับนะยังอยู่ที่ฐานกันหมดเลยอะ หรือว่าเพื่อนกดออกไม่นะ อย่าปล่อยให้ผมเล่นคนเดียวนะเพื่อน นั่นสมศรี สมศรีไปละหนึ่ง
First blood.
หน้าหนึ่งตัว เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน ตัวตึง ตอมตอมตอม เออ อ๋อวิ่งตั้งนาน สภาพ เล่นอะไรของผมครับเนี่ย เกมมันแหลกๆด้วยอะเมื่อกี้ ตั้งใจจะยิงเขาแบบเน้นๆ โดนเขาหันมาสวนร่วงเลย เออ สวยเพื่อน ต้องงี้ดิ เพื่อนไม่บอทนี่หว่า กดให้หมดแม็กเพื่อน เออ ต่อยด้วย ต่อย เออ อ้าว <laughs> กระสุนหมดหรือไงเนี่ย มีมาต่งมาต่อยด้วยเพื่อน อาจจะแบบอยากจะออกอาวุธไง S S S โดนอีกคนเขาวิ่งขึ้นมาซ้อน ตุยเลย แต่ตายบ่อยนี่มันก็ไม่ดีนะ เพราะปืนที่เราอัพมาเนี่ยมันหายหมดเลยนะครับ เผลอๆฝั่งนู้นหยิบไปใช้อีกต่างหาก ปืนไม่แพงแต่ว่าอัพขึ้นเลเวลสามนี่ก็หลายตังค์อยู่ เฮ้ย ตอมตอมตอม หลังมา เสียงอยู่ตรงข้ามเนี่ย ขวาหนึ่ง ตอมตอม
First blood.
ลาก่อยโทมัส และสมศรีนี่เขาไม่เล่นแล้วเหรอเนี่ย ยืนนิ่งตลอดเลย ไม่ชุบแล้วกันนะ เขาไม่ได้กดออกเกมด้วยนะครับ เพราะมันจะเป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ถ้าเขากดออก อันนี้อาจจะปล่อยตัวยืนนิ่งไว้เฉยๆ เฮ้ย
Double kill.
สวยเพื่อน ไอ้นี่ก็กดออก เหลือคนเดียวละ ตัวสุดท้ายเขาเล่นเป็นนะ ระวังด้วยเพื่อน เอ้า เฮ้ย เอาล้มหมดเลยซะงั้น
Double kill.
โอ้ สภาพ คนนี้เป็น วงบีบด้วย ถอยก่อน ไปแล้วจ้า ไปดักขอบวง รอมุมตึกเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็มา น่าจะอยู่ข้างในนะ ยืนนิ่งเป็นโจรมุมตึกเลย เอาระเบิดหยอดเข้าไปคุยหน่อย หนึ่งต่อม โดนนั้นน่ะ เจ็บไหมล่ะ แตกแน่บอกเลย ออกมาดิ ตอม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 
Triple kill.
เอา เล่นอะไรของผมครับเนี่ย ชีวิต จะชนะแต่เล่นให้แพ้ คือจังหวะเมื่อกี้ขอสโลว์ภาพช้านิดนึง ตั้งใจว่าจะเดินออกมาแล้วแบบยิงไง เออ แล้วเป้ามันหันไม่ไป ภาพมันแบบกระตุกกระตุกอะ ตั้งแต่อัปเดตมาใหม่นี่รู้สึกว่ามันเล่นแบบไม่ได้ดังใจเลยนะครับ คือมันเล่นไม่ลื่นอะ sorry นะ ไม่ได้โยนเกมนะ จะเล่นให้ชนะ แต่เป้าหันไม่ไป เอาใหม่เพื่อน โอกาสสุดท้ายของพวกนายละ สามสาม เกมนี้เลยกลายเป็นยาวเลย ยาวไม่ว่าอย่าแพ้กันละกัน ซ้ายมาหนึ่ง ไม่บอทนะ ถ้าบอทมันจะเดินมันไม่วิ่ง ไอตัวแดงขาวเนี่ยบอท ตอมตอมตอม สวยเพื่อน อยู่หน้าหมดเลย เจอวิชาระเบิดติ๊กต็อก ไฟโดโฮ เอาเรียบร้อย ชุบชีวิตเหรอ นี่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  ตายซะ นิ่งไว้เพื่อน เหลือสองคน หน้าหนึ่ง หวัดดีโทมัส
Double kill.
มีที่ชุบเหรอ นี่นะ ลาก่อย
Triple kill.
แม่เกือบแพ้แล้วไหมล่ะเกมนี้ จังหวะที่คิดว่ายิงได้แน่ๆ กลายเป็นพลาดเฉยเลยนะครับ เนี่ยแหละผมถึงไม่อยากจะกดลงแรงในช่วงนี้นะ เพราะว่าต้นซีซั่นเนี่ยมันก็ตึงด้วย แล้วมาเจอกับปัญหาอัปเดตแล้ว frame rate ตกและเกมก็หน่วงอีกด้วยนะฮะ ก็เลยขอเล่นเป็นโหมดธรรมดาก่อนละกัน เดี๋ยวยังไงต้องรอดูนะครับว่าตัว Free Fire เนี่ยเขาจะมีปรับแก้อะไรให้มันลื่นขึ้นไหม หรือว่าทาง BlueStacks เขาจะออกเวอร์ชันใหม่ๆที่มันเล่นแล้วลื่นขึ้นกว่านี้ออกมาหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดว่ามันเล่นลื่นเหมือนปกติอ่ะคงจะได้ไปลงแรงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ สรุปนะครับสำหรับเจ้า skin ซองยาวรอบนี้ถือว่าเป็น skin ที่ดีนะ ก็เป็น skin ที่ดีที่สุดที่เคยมีออกมาเลยนะครับ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะฮะ พิจารณากันดูว่าค่าตัวประมาณนี้คุ้มที่จะเสียเงินเติมเข้าไปในเกมหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ